สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu Mu X เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Isuzu Mu X นะคะ เป็นยาง COSMIS Tire นะคะ รุ่น T วัน อาร์ เอส ไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค้าท่านอื่นที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ หรือจะแวะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ก่อนถึงวงเวียนพระรามห้า เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ ค่ะสำหรับ Isuzu Mu X ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง Cosmic นะคะ รุ่น T วัน อาร์ เอส นะคะ เป็นตัวหนังสือสีขาวไซส์ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ทางร้านนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu Mu X มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ